อยาก
ค่ะ
ถามเรื่องงานวันนี้หน่อย
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ดีใจนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะของโครงการของ ที เอ็ม บี กับ ไอ เอ็น จี นะคะ Park Run นะคะ ก็อยากให้คนมาสมัครวิ่งกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ให้เข้าไปช่วยกดนะคะเชียร์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะได้ร่วมสมทบทุนนะคะ ช่วยเหลือเด็กๆทางภาคใต้ด้วยค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมดีๆที่บางทีเราไม่ได้ตื่นมาวิ่งเองอะไรเงี้ยแต่เราก็กดช่วยแชร์ช่วยเชียร์อย่างเงี้ยเราก็ได้สมทบทุนร่วมกับเขาด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นโครงการดีๆที่อยากให้ช่วยกันค่ะ
ตัวเราจะชวนใครไปร่วมวิ่งด้วยไหมคะ
<laughs> ไม่มีเอาเอาคนเดียวก่อนละกันไปตัวตัวคนเดียวยังไม่รู้จะรอดหรือเปล่าไปคนเดียวค่ะก็ก็คือ
เดอะแก๊งอะไรอย่างเงี้ยล่ะไม่มี
ยังไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าจะพยายามชวนกันไปเยอะๆคิดว่าก็คงมีคนที่สนใจเยอะเพราะตอนนี้แบบนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยดารานักแสดงก็สนใจที่จะชอบวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะไรอย่างเงี้ยมินิมาราธอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ชวนพิษไหมอ่ะ
ฮะอันนั้นไม่รู้ค่ะไว้ต้องไปถามแต่ก็ไม่ไม่รู้ว่าเขาจะว่างหรือเปล่าค่ะ
อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าเมื่อกี้เออ
ค่ะ อ่า
ยังไงบ้างจริงๆมันมันมันก็ยังยังมีสถานะเป็นเป็นพี่น้องกันหรือว่าหรือว่าคืบหน้าขนาดไหนนะ
เออก็เป็นพี่น้องกันค่ะก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจออะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่เลยก็ทำงานค่ะส่วนใหญ่ก็ช่วงนี้ก็แบบไปต่างจังหวัดบ้างอะไรเงี้ยถ่ายละครบ้างก็จะไม่ค่อยได้เจออะไรเงี้ยปกติค่ะไม่มีอะไร
ทำไมครับ
เห็นมีไปต่างจังหวัดกับเขาด้วย
อืม เมื่อไหร่เหรอ
ไปหัวหินว่า
โอ้คงไม่ใช่อะค่ะคงนานแล้วอะไรเงี้ยอาจจะแบบไปเจอกันใช่แต่ว่าคงไม่ได้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะใช่ไม่มีช่วงนี้กิฟมีแต่แบบไปเชียงใหม่ไปอะไรเงี้ยแล้วไปทะเลก็ไปแต่กับเพื่อนอะไรเงี้ยไม่มีค่ะ
จริงๆคือที่ผ่านมามันก็มีข่าวมาเยอะแหละเห็นได้ว่า
ค่ะ
พอเป็นข่าวปุ๊บเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเราต้องต้องอยู่ระยะห่างต้องห่างกันไหม
อ๋อจริงๆแล้วแล้วไม่ใช่ค่ะถ้าแบบคนที่ติดตามกิฟมาตลอดจะรู้อยู่แล้วว่ากิฟไม่ได้แบบกลัวเรื่องข่าวเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปตามธรรมชาติมากกว่าอะไรเงี้ยตอนนี้กิฟก็ไม่ได้รีบอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะช่วงนี้อะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้คุยอะไรเงี้ยก็ปกติ
ไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็มีข่าวแชร์ว่าเราไปส่งเขาที่กองละคร
อ๋อไม่ใช่
ขับรถไปส่ง
อ๋อไม่ไม่หนูไม่ขับรถไปส่งหนูขับรถไม่เป็น <laughs> ไม่มีแน่นอนค่ะเพราะกิฟขับรถไม่เป็นค่ะไม่ใช่ค่ะไม่เคยไปกองถ่ายแล้วก็ไม่เคยไปที่ อาร์ เอส เลยไปที่ อาร์ เอส ครั้งหนึ่งก็คือเราไปถ่ายรายการของพี่ก้องปิยะอันนั้นของเราเองค่ะแต่ไม่เคยไปเฝ้าไม่เคยไปเลย
พี่คะก็คือตะกี้กลับมาจากเชียงใหม่เห็นว่ามีเหตุการณ์คือ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออ๋อ
อุบัติเหตุเรื่องรถ
อ๋อใช่ใช่คือคือไปเชียงรายค่ะแล้วก็คือแบบรถเกือบชนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็เป็นวินาทีแบบเฉียดตายเหมือนกันแต่ก็โชคดีแบบไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ยก็ปีนี้อาจจะดวงไม่ค่อยดีมั้งคิดว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบก็เดี๋ยวอาจจะกลับมาก็อาจจะทำบุญทำบุญเนี่ยก็เลยมามาช่วยกับทำบุญกับ ที เอ็ม บี อะไรอย่างเงี้ย
เล่าเหตุการณ์นิดนึงนะฮะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเออ
ก็ไม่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  ได้แน่ใจเหมือนกันเหมือนเขาเหมือนเขาจะเอ่อคนรถเหมือนเขาจะแซงเฉยๆอะค่ะเขาจะแซงออกออกขวาใช่แล้วก็ทีนี้ก็เหมือนมีรถสวนมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วฝนมันตกๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเกือบแหกโค้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรแบบโชคดี
ที่ที่เกิดเหตุที่ไหนครับ
เอ่อไปทางไปเชียงรายค่ะ
ประมาณประมาณช่วงไหนยังไงรู้ไหม
เออบ่ายๆอะค่ะไม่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 เย็นมากอะไรเงี้ย
เออไม่คือ
แล้วเราไปกับใครอะ
ช่วงอำเภอไหนอะไรไงพอพอพอรู้ไหม
อ๋อหนูจำไม่ได้อะหนูจำไม่ได้เพราะว่าหนูก็แบบเหมือนหลับหลับตื่นตื่นๆอะก็ตื่นมาอะไรเงี้ย
คือคือไปไปจากจากเชียงใหม่ไปเชียงราย
จากเชียงใหม่ไปเชียงรายใช่ค่ะแต่ว่า
อันนั้นคือเราไปทำอะไรคะ
ก็เราก็ไปเดินเที่ยวไปแบบไปเที่ยวน้ำตกไปอะไรอย่างเงี้ยไปฝั่งพม่าไปอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวเฉยๆอะคือแบบคือถ่ายรายการเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวส่วนตัวใช่แต่ก็
ไปถ่ายรายการอะไรครับ
เออตีท้ายครัวค่ะแต่ก็ไม่มีอะไรมากก็โอเคปลอดภัยไม่มีอะไร
บ้านบ้านใครเอ่ย
เออบ้านของป้าเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านป้าแจ๋วเป็นแบบร้านอาหารของป้าแจ๋วอะค่ะแล้วก็แล้วก็บ้านเดอะสตาร์
แล้วเราได้
ใช่
แล้วเราได้ say hello บอกกับพีทหรือเปล่าคะเรื่องนี้
ไม่ไม่ไม่ได้บอกใครเลยเพราะว่ากลัวคนตกใจอะไรเงี้ยค่อยมาเขียนลง ไอ จี ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้บอกใคร
เออเกิดเหตุเมื่อไหร่เอ่ย
ประมาณบ่ายๆค่ะ
วันวันไหน
วันเมื่อวานเมื่อวานใช่ค่ะ
เมื่อวาน
ใช่ก็ก็ไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยเพราะว่าก็คิดว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่เพียงแค่แบบที่เราโพสต์ลง ไอ จี เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนแบบมันทำให้เราคิดอะไรได้บางอย่างอะไรแค่นั้นเอง
เป็นช่วงเบญจเพสหรือเปล่าหรือว่าไง
เออกิฟอาจจะเป็นไปได้เออเพราะว่าในปีนี้กิฟยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
มี
เราได้จะ
อืม
กังวลอะไรไหมคะ
ไปหา
ก็ไม่ได้กังวลอะไรค่ะก็ปล่อยให้มันไปตามเรื่องตามราวของมันอะไรเงี้ยไม่มีอะไร
จะไปถ่ายทำบุญอะไรหรือเปล่า
ก็ก็จริงๆก็อาจจะแบบไปช่วยมีว่าจะแบบจะไปทำบุญอยู่แล้วแบบไปช่วยเด็กไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะกิฟเป็นคริสกิฟก็จะทำบุญอะไรแบบประมาณนี้มากกว่า
ช่วงนี้ว่า
ปล่อยสัตว์ปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
หัวใจแบบว่าลันลาแบบโสดชีวิตโสดอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตโสดค่ะลันลาค่ะแต่ว่าหัวใจไม่ได้เป็นสีชมพูแต่ว่าแบบอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยอืมใช่
อืม
ทำไมอ่ะไม่ทำไมไม่ชมพูเลยครับ
ยัง ยังไม่ลุ้นกับพี่พีชนี่ลุ้นไม่ขึ้นเออ
อ
คนลุ้นเยอะเหมือนกันนะ
ื ม หรอไม่รู้สิก็มันก็ไม่ไม่รู้ว่าเรื่อย
เคมีได้กันเอ้ยคู่เข้ากันได้
ๆอ๋อ
ดูเหมาะกัน
ยังอะค่ะยังไม่ยังไม่รู้เลยอืม
เขายังไม่โดนใจเราหรือว่าไงคะ
ไม่ใช่ค่ะมันเหมือนแบบยังไม่ได้คุยกันถึงแบบ อะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ถ้าแบบถ้ามีอะไรคืบหน้าจะบอกแต่ว่าตอนนี้ก็แบบโสดสนิทไม่มีอะไร
แสดงว่ามีเขา
ไม่มีค่ะตอนนี้ไม่มี
แล้วเรียกสถานะพีทคือยังไงแค่เพื่อนสนิท
เป็นพี่เป็นพี่น้องกันไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีอะไรเลย
อย่างก็มียังมีข่าวอีกว่าเราก็ยังคุยกับมาริโออยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย
ก็มีบ้างค่ะคุยที่จำเป็นค่ะก็แบบไม่ได้ไม่ไม่ได้คุยบ่อยค่ะไม่ได้คุยบ่อยใช่คุยเฉพาะที่จำเป็นแค่นั้น
ก็เลยไม่ใช่สาเหตุว่าจะทำให้มีเปิดใจหนุ่มๆหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่ไม่เกี่ยวค่ะกิฟเองที่แบบยังรู้สึกว่าแบบเอออยากอยู่นิ่งๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างข่าวของกิ๊ฟกับเอ่อพี่พีทเองแล้วมาริโอมีแซวไหมแบบ
ค่ะ ไม่ค่ะเขาไม่เคยถามเลยหนูก็ไม่เคยถามเรื่องข่าวเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยก็คงรู้ว่าแบบไม่มีอะไร คิดว่านะคะแต่คือถ้าแบบถ้าใช่เมื่อไหร่หรือมีอะไรกิฟจะบอกแต่ว่าตอนนี้คือแบบ เราก็เพิ่งจบมาก็ยังไม่ไม่รู้อะไร
พี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟค่ะแล้วเมื่อวานเหตุการณ์เมื่อวานพี่โอมีมาถาม
อย่างปี
อื เขาคงไม่ได้ดูไอจีมั้งคะคงไม่ได้เห็นไม่ได้รู้แล้วกิ๊บไม่ได้บอกใครด้วยไม่ได้มีใครถาม
แล้วอย่างพีทเป็นห่วงนะ
ค่ะ ก็ก็เพิ่งส่งมาถามเมื่อเช้าอะไรเงี้ยว่าเออเพิ่งรู้อะไรเงี้ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยกิ๊บก็บอกโอเคไม่มีอะไรแบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะปกติ
มีบอกว่านัดเลี้ยงข้าวปลอบขวัญอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อ้าวไม่ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่างเลยช่วงนี้ทำงานตลอดอะไรเงี้ย
ถ่ายละครแน่น
ใช่ใช่ถ่ายละครออกอีเวนต์อะไรเงี้ยช่วงนี้แบบยุ่งอะไรเงี้ยใช่ค่ะ